GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก เจอกันช่วงก่อนนอนนะคะ GuSu Land ดินแดนแห่งความรักกับวันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดใครนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น และดีใจมากๆเลยนะคะ ที่รู้ว่าหวังอี้ป๋อนั้นอยู่ที่จีนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กลับจากการชมแฟชั่นโชว์นะคะโอกูตูสำหรับที่ฝรั่งเศส วันนี้เริ่มต้นที่เรื่องราวของกฎหมายกันก่อนเลยนะคะ ทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อเนี่ยต้นสังกัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เกี่ยวกับเรื่องราวของการฟ้องร้องแอนตี้แฟนคนที่ทำลายชื่อเสียงต่างๆ บุคคลที่น่าทำตัวเป็นคนนิรนาม ทำตัวเป็นอูหมิงนะพี่น้องเพื่อที่จะทำร้ายศิลปิน ทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อต้นสังกัดก็เลยมีการแถลงออกมานะคะ จากทางด้านของต้นสังกัดเองด้วย จากทางด้านของสำนักงานกฎหมายเองด้วย เกี่ยวกับการยื่นฟ้องร้องคนที่ทำลายชื่อเสียงของทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ เริ่มต้นจากเซียวจ้านก่อนเลยนะคะพี่น้อง ทางด้านของสำนักงานนะคะ กฎหมายค่ะ เซี่ยงไฮ้จิ๋วจื้อ Law Firm เนี่ย คือสำนักงานทนายความก็ได้รับการมอบหมายจากเซียวจ้านแล้วก็เซียวจ้านสตูดิโอในการยื่นฟ้องร้องค่ะ คนที่ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เกี่ยวข้องเผยแพร่ข้อมูลที่มันทั้งหมิ่นประมาทแล้วก็ใส่ร้าย คือทำแบบต่อเนื่องเลยนะคะ ในกรณีที่สงสัยว่ามีการละเมิดในชื่อเสียงและก็ผลประโยชน์ที่ชอบด้านกฎหมายอื่นๆของเซียวจ้านเนี่ย ทางด้านของสำนักงานทนายความเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขาจะดำเนินการเก็บรักษาหลักฐานแล้วก็การละเมิด แล้วก็จะดำเนินคดีนะคะเพื่อคุ้มครองสิทธิของเซียวจ้าน อย่างที่เราเห็นในรายชื่อนี่แหละนะคะมาเป็นสิบเลยทีเดียวคือเป็นผู้ต้องสงสัยที่สร้างข้อมูลที่เป็นเท็จ แล้วก็เผยแพร่ข้อความสาธารณะที่เป็นการดูถูกหมิ่นประมาท และเป็นการละเมิดชื่อเสียงด้วย ทางด้านของสำนักงานทนายความนี้ได้ดำเนินการเก็บหลักฐานเอาไว้แล้วนะคะพี่น้องเขาก็จะส่งดำเนินคดีต่อศาลโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะให้มีคำสั่งให้แพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องเนี่ยเปิดเผยข้อมูลประจำตัวชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรประมาณนี้ เพื่อที่เขาจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย เราก็เป็นกำลังใจให้ด้วย นี่เป็นความคืบหน้าในส่วนของเซียวจ้าน แล้วมาดูในส่วนของหวังอี้ป๋อกันบ้างนะคะ ว าย เอช Entertainment หรือว่าเย่หัวเนี่ยก็ได้ก็ได้โพสต์ข้อความคำอธิบายความคืบหน้าของคดีคุ้มครองชื่อเสียงของหวังอี้ป๋อตั้งแต่ในช่วงวันที่สามหวังอี้ป๋อ Official นะคะก็แชร์โพสต์มาว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ที่มันใครจะทำอะไรผิดกฎหมายก็สามารถทำได้ แล้วเรารู้สึกแบบโกรธเคืองมากๆเลยอะเมื่อต้องเผชิญกับการใส่ร้าย ใส่ร้ายหวังอี้ป๋อแบบที่มันไม่มีมูลความจริง เราจะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ชอบด้วยกฎหมายของหวังอี้ป๋ออย่างเด็ดขาด แล้วก็จะไม่ยอมให้มีการละเมิดใดๆอีกด้วย เซียวจ้านเนี่ยเป็นสิบเลยนะคะ หวังอี้ป๋อเนี่ยประมาณห้ารายด้วยกัน เราเป็นกำลังใจให้ทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อด้วยในส่วนของคนที่ทำลายชื่อเสียง ขอให้คนเหล่านี้ถูกดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด
现在讲黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
หวังอี้ป๋อได้อัปเดตใน account เวยป๋อของตัวเองด้วยนะคะสำหรับคอลเลกชันโอกูตูนะคะในช่วงของฤดูใบไม้ร่วง ถึงฤดูหนาวนะคะประจำปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก ของ Chanel หวังอี้ป๋อบอกว่ามันนำสายลมที่สดชื่นนำมาสู่ชนบท แล้วก็ถิ่นทุรกันดารเป็นบทกวีแห่งความกลมกลืนของธรรมชาติ และเนื้อสัมผัสของผ้า การตัดเย็บชุดสูทที่ยืมมาจากแนวคิดการออกแบบของเสื้อผ้าผู้ชายทำให้ร่างกายนั้นมีอิสระในการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ กระดุมอัญมณีโทนสีทอง งานปักลูกไม้ และผ้าโทนสีส้ม ราวกับว่าอาบแดด แล้วมันก็เปล่งประกายในหุงข้าวสาลี นี่เป็นแคปชั่นของหวังอี้ป๋อนะคะ แล้วก็มีถ่ายภาพกับการเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ในช่วงของเมื่อวานนี้ เราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หวังอี้ป๋อ standby ที่จีน กลับถึงกรุงปักกิ่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ House Ambassador คนดังนะคะของแบรนด์ Chanel การปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อนะคะทำให้บล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยมีการเขียนถึงแบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็ข่าวของหวังอี้ป๋อก็ดังไปทั่วโลกด้วย นิตยสารชื่อดังของโลกนะคะ ลงข่าวกันทั่วหน้าเลยบล็อกเกอร์แฟชั่นนะคะคุณเดลี่วีก็มีการโพสต์ด้วยนะคะการปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อสำหรับงาน Chanel Haute Couture แล้วก็บอกว่านี่เป็นคนดังคนจีนคนแรกเลยที่โพสต์ลงโดย Vogue ฝรั่งเศสในช่วงสัปดาห์นะคะปารีสโอกูตูของฤดูกาลนี้เนี่ยหวังอี้ป๋อก็เป็นที่ชื่นชอบของนิตยสารแฟชั่นชั้นนำของโลกด้วย Vogue ฝรั่งเศสก็ไม่ได้ลงเรื่องราวนะของคนดังจีนคนใดมาก่อนนะคะหวังอี้ป๋อก็ถือว่าเป็นคนแรกนะคะนี่เป็นบล็อกเกอร์เดลิวีนะคะที่มีการ confirm ผ่านทาง account เวยป๋อเราก็ดีใจกับหวังอี้ป๋อด้วยหวังอี้ป๋อนะคะได้นั่งข้างเหล่าบรรดาคนดังที่อยู่front row นะคะอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็มีคนจีนนะซูเปอร์สตาร์คุณซินจือเลยนอกจากนั้นค่ะก็มีแบบทั้งฝรั่งเศสทั้งสเปนนะคะเยอะแยะมากมายไปหมด ก็คือเป็นผู้หญิงที่นั่งแบบใกล้ๆกับหวังอี้ป๋อไม่ว่าจะเป็นเคล่าไนลี่นะคะเมเรียนคอดิยัตแล้วก็มีคนที่หวังอี้ป๋อชื่นชอบด้วยนะคะนักแสดงเพเนโลเปคูสเธอก็อยู่front row นะคะแถวเดียวกับหวังอี้ป๋อหวังอี้ป๋อมีการจับมือทักทายนะคะกับนักแสดงชาวฝรั่งเศสวัย สี่สิบเก้า ปีด้วยนะคะคุณแมเรียนอย่างที่เราเห็นอยู่ภาพถ่ายของหวังอี้ป๋อนะคะแล้วก็ชุดของหวังอี้ป๋อเนี่ยพี่น้องก็ไม่เท่าไหร่หรอกทรงผมของหวังอี้ป๋อนี่สิเมื่อวานนี้ได้ใจจริงๆ โดดเด่นมากๆกับผมทรงนี้มันจะแบบหยองหยองฟูฟูขึ้นมานะคะก็มีแบบผู้ชายหลายคนนะคะ fanboy ในเวยป๋อเนี่ยทำตามเกิดเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาเลยสำหรับผมทรงนี้ของหวังอี้ป๋อและช่างภาพแฟชั่นนะคะคุณโอลิเวอร์เนี่ยก็ยังมีการโพสต์ภาพของหวังอี้ป๋อด้วยสำหรับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่สุดไปเลยนะคะหวังอี้ป๋อของเราเป็นดาวเด่นของงานเลยนะคะกับการไปชมแฟชั่นโชว์นะคะโอกูตูในช่วงเมื่อวานนี้สำหรับฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาว คือหวังอี้ป๋อเนี่ยผ่านทุกลุคจริงๆนะพี่น้องจะเป็นผมทรงไหนเนี่ยลุคไหนก็ผ่าน หยิบเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่เนี่ยก็ดูดี หยิบเสื้อผ้าผู้ชายมาใส่ก็ดูเท่ คือมันได้ทุกลุคจริงๆหวังอี้ป๋อมีการอัปเดตอินสตาแกรมในช่วงวันนี้ด้วยนะคะบอกว่าบทกวีแห่งโอกูตูหนึ่งร้อยปีของ Chanel ครับและหวังอี้ป๋อก็มีอีโมเท่มาด้วยขอบคุณสำหรับการอัปเดตด้วยนะคะหวังอี้ป๋อการร่วมชมโชว์ในครั้งนี้ ก็ได้อยู่ front row นะคะกับเหล่าบรรดาคนดังของโลกทั้งนั้นเลย เป็นสตรีคนดังนะคะ ดาราคนดัง ที่มีผลงานการันตีรางวัลแบบเยอะแยะมากมายเพียบไปหมดหวังอี้ป๋อของเราต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะ brand ambassador คนสำคัญจริงๆนะคะจากฝั่งเอเชียของ Chanel Chanel เนี่ยไม่พลาดที่จะเชิญเขาไปชมนะคะสำหรับโชว์อย่างกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะพอไปเนี่ยแฟนๆก็ไปเฝ้ารอแบบเยอะมากๆ ไปตะโกนเรียกหวังอี้ป๋อหวังอี้ป๋อสำหรับการเข้าชมโชว์คอลเลกชันโอกูตู Fall Winter สองพันยี่สิบห้า หวังอี้ป๋อก็สวมใส่ชุดของ Chanel ค่ะทั้งชุดเลยรวมถึงเครื่องประดับที่ขาดไม่ได้ด้วย Coco Clutch และแว่นกันแดดที่สุดแสนจะเท่ แล้วแบมชอบแบบช็อตนี้มาก ไม่รู้จับภาพออกมาได้ยังไง แบบเท่มากๆกับผมทรงแบบหยิกหยอยของหวังอี้ป๋อแล้วมีชี้ฟูขึ้นนิดหนึ่งทีมงานไปกันครบนะคะ ทีมแบบพี่ป้านาอาเลิกเกอร์นะคะ แล้วก็นายเหยียนสำหรับนายเหยียนนะคะ จะเป็นงานอะไรยังไงก็ช่าง ก็จะเป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อยืดนะคะเสื้อทีเชิ้ตสีขาวซึ่งเป็นส่วนใหญ่ นี่เป็นทีมงานของหวังอี้ป๋อนะคะ ที่เดินทางไปที่ไหนก็ไปด้วยกันดูแลกันไปตลอด เราก็เป็นกำลังใจกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ รอดูผลงานของหวังอี้ป๋อกันต่อไปค่ะสำหรับการถ่ายทำสารคดี Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อในซีซั่นที่สองที่จบลงแล้ว เราก็สบายใจแล้วตอนนี้เราทราบว่าหวังอี้ป๋อนะคะอยู่ที่กรุงปักกิ่ง standby การทำงานที่ประเทศจีนแล้ว เราก็รอดูข่าวหวังอี้ป๋อนะคะ จากนิตยสารดังๆอีกเพียบเลย อย่างที่เห็นสัมภาษณ์ของหวังอี้ป๋อนะคะ L'Officiel สิงคโปร์นะ Vogue ฝรั่งเศส มากันหมดเลยนะนิตยสารไทยก็มีนะคะ เพียบสื่อก็ออกข่าวไปทั่วโลกนะคะ นี่แหละคนดังของจริง
I was born to love you.
วันนี้เซียวจ้านซีโอแบบน่ารักมากๆเลยก็ส่งคลิปเซียวจ้านค่ะ ในโตเย็นส่ง Eye to Eye แล้วก็มีส่งเบื้องหลังมาด้วย อย่างที่เราเห็นอยู่ขอบคุณเซียวจ้านเซียวจ้านซีโอสำหรับการอัปเดตด้วยนะคะ ในโตเย็นแบบน่ารักมากๆ ตอนนี้ก็แฟนๆคงจะได้เห็นนะคะสำหรับคลิปที่หลุดออกมาแบบเยอะแยะมากมายไปหมดสำหรับจ้านเกอในกองถ่ายซีรีส์เรื่อง Spying เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่แบบโหน่าดูมากๆ บทบาทของสายลับนะคะหมายเลขหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเอาเป็นว่าเราก็มารอติดตามไปด้วยกันนะคะพี่น้องคลิปหลุดเนี่ยคงจะเห็นกันทั่วหน้าแล้วแหละ GuSu Land ไม่ต้องเอามาลงนะพี่น้อง เห็นกันทั่วหน้าแล้ว นอกจากนั้นนะคะเราแสดงความดีใจด้วยจริงๆกับอัลบั้มที่เต็มไปด้วยคุณภาพของเซียวจ้านอัลบั้มแรกของชีวิตโซโล่อัลบั้มที่เต็มไปด้วยผลงานเพลงที่มันเพราะมากจริงๆ และนอกเหนือจากนั้นเซียวจ้านยังมีส่วนในการเขียนเพลงเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนในการอยู่เบื้องหลังการผลิต การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทั้งครีเอทีฟนะคะเป็นทั้ง director เป็นทั้งนักแสดงนะคะแล้วก็ในอัลบั้มชุดนี้เนี่ยแสดง เอ็ม วี คือเล่นคนเดียวหมดนะคะไม่ได้มีนางเอกมิวสิกวิดีโอแต่อย่างใดและเซียวจ้านมีส่วนในการคิดและการเขียนเพลงด้วยอยู่ในทุกส่วนของการผลิตนะคะสำหรับอัลบั้ม我们ของเซียวจ้านตอนนี้ได้รับการรับรองนะคะระดับแพลตินัมค่ะจาก Tencent Music สำหรับเพลง Why นะคะเพลงเปิดตัวอัลบั้ม我们นะคะอัลบั้มเดี่ยวแรกของเซียวจ้านก็ได้รับการรับรองนะคะแพลตินัมค่ะในช่วงของเมื่อวานนี้นะวันที่แปดหลังจากที่มีข้อมูลนะยอดฟังเพลงยอดจำหน่ายซิงเกิลแล้วก็ยอดการแนะนำนะคะสำหรับ ที เอ็ม อี ค่ะ Tencent Chart เนี่ยถึง หนึ่ง ล้านหน่วยเลย เยอะมาก แล้วก็เพลง Why ค่ะเพลงที่สองในอัลบั้ม 我们ที่ได้รับการรับรองระดับแพลตินัมนะคะต่อจากเพลง Go Ahead และตำนานจ้างไห่นั้นยังคงแรงต่อเนื่องสำหรับซีรีส์ที่ทำให้เซียวจ้านแบบฮอตประหลอดแตกจริงๆนะคะในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบห้า ซีรีส์ตำนานจ้างไห่นะขึ้นแท่นอันดับที่หนึ่งนะคะละครที่แบบมี demand ประจำไตรมาสที่สองของโยคู่ที่มีส่วนแบ่งการตลาดถึง สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ จ้างไห่เนี่ยเป็นตัวละครยอดนิยมนะคะอันดับที่หนึ่งในครึ่งปีแรกด้วยตีแตกทุกโพลทุกชาร์ตนะฮะยืนหนึ่งตอนนี้พี่น้องที่ยังไม่ได้รับชมซีรีส์ตำนานจ้างไห่หรือว่าจ้างไห่จวนเนี่ย ก็รับชมได้นะมีภาคไทยด้วย ทางโยคู่ True นะ True Now Plus ดังที่สุดนะคะสำหรับจ้างไห่ตำนานจ้างไห่จ้างไห่จวน เนื้อเรื่องดีด้วยทุกส่วนมันดีไปหมด เสื้อผ้าหน้าผมเนื้อเรื่อง โทนสีต่างๆนักแสดง คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคนที่ดูแล้วเนี่ยก็คงจะรู้ว่ามันดีมากขนาดไหนเราดีใจมากๆที่เราได้ดูซีรีส์จีนดีๆนะคะในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เป็นซีรีส์จีนที่นำแสดงโดยเมนของเราด้วยเซียวจ้านและแบรนด์ใหม่ล่าสุดที่เซียวจ้านเพิ่งจะเปิดตัวนะคะอย่างแบรนด์ลาเมดตอนนี้ครองอยู่ในอันดับที่หนึ่งประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะคะสำหรับ Top Celebrity Commercial Value Hit Value อยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสี่สาม ค่ะแล้วก็อันดับที่หนึ่งนะคะ Highest Interactive Endorsement Interaction Value นะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกเจ็ด ล้านแล้วก็แสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะตอนนี้อยู่ในมือ ยี่สิบสี่ แบรนด์แล้วขอบคุณพี่น้องทุกคนในวันนี้กับการติดตามรับชมนะคะเรื่องราวของทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อสองคนที่เรารักมากๆไว้มาขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพและขอพระเจ้านั้นทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นสำหรับในช่วงค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ